สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันวนัสนันท์สุดสงวน ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลหนองบอนแดง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ มารู้จักนะคะ การใช้ศัตรูธรรมชาติที่เราเรียกกันว่าตัวเบี้ยนค่ะ เพื่อเอามากำจัดศัตรูพืชนั่นเอง เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพุทธรักษาผู้พุ่มค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ ของจังหวัดชลบุรีค่ะ จะมาให้ข้อมูลว่าตัวเบี้ยนเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร มีขั้นตอนวิธีการเลี้ยงอย่างไรนะคะ แล้วก็วิธีการนำไปใช้เนี่ย เกษตรกรสามารถที่จะนำไปใช้กับพืชชนิดไหนแบบใดนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพุทธรักษากันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ พี่ต้อมแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพุทธรักษาผู้พุ่มนะคะ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ อยู่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านบึงค่ะ
ประโยชน์ของเจ้าตัวเบียนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างอะคะพี่ต้อม
ค่ะ ทีนี้พี่ต้อมอยากจะบอกก่อนนะคะ ตัวเบียนตัวนี้วันนี้ที่อยากจะแนะนำก็คือตัวเบียนบาคอนนะคะ
ค่ะ
ประโยชน์ของเขาก็คือเขาจะช่วยกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวที่ตอนนี้ที่ระบาดมากเลยนะคะทำให้มะพร้าวของเราเนี่ยไม่ออกผลผลิต
อืม ค่ะ
แล้วก็เสียหายตายยืนตะยืนใบแห้งตายเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะแตนเบียนตัวนี้มีอยู่ในธรรมชาติแล้ว แต่อาจจะมีปริมาณน้อย
อ๋อปกติในธรรมชาติอ๋อค่ะ
ค่ะมีในปริมาณที่น้อย ไม่พอเพียงที่จะไปกำจัด
ค่ะ
ศัตรูหนอนหัวดำนะคะ นี้เราก็มามองดูว่าเจ้าตัวแตนเบียนเนี้ยเขาไปวางไข่ที่ไหน เขาทำลายศัตรูพืชโดยวิธีใด ทำลายเจ้าหนอนหัวดำโดยวิธีใดนะคะ เราก็รู้แล้ว พอรู้แล้วเนี่ยเราก็หาวิธีการเพาะเลี้ยงหนอนขึ้นมา เนื่องจากเวลาเราจะไปเก็บหนอนหัวดำเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างยาก ต้นมะพร้าวค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยมาสังเกตว่ามีอีกตัวหนึ่ง มีหนอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือหนอนผีเสื้อข้าวสารนี่เอง
ค่ะ
ที่แตนเบียนบาคอนเนี่ยสามารถที่จะวางไข่ได้ วิธีการเพาะก็คือผีเสื้อข้าวสารเนี่ยจะเป็นผีเสื้อกลางคืน
ค่ะ
นะคะ จะเป็นผีเสื้อกลางคืนที่กินข้าวสารเราเนี่ยค่ะนะคะ กินข้าวสารเราเราก็จะเลี้ยง
ข้าวสารที่เราทานกันเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ นี่คือนี่คือตัวผีเสื้อข้าวสารนะคะ เป็นศัตรูพืชเหมือนกันเนี่ยแต่ทีนี้พอเวลาเรามาเลี้ยงเพื่อที่จะจับหนอนของเขานะคะ หนอนหนอนของผีเสื้อข้าวสารเนี่ยค่ะ เราก็จะได้หนอนผีเสื้อข้าวสาร
อืมค่ะ
นะคะ หลังจากที่เรา
ไอ้ตัวนี้แหละมันจะไปเป็น
อาหาร
อาหาร
ค่ะ จะไปเป็นอาหารของแตนเบียน เราก็มาทำวิธีการเลี้ยง
ค่ะ
โดยเราเอาแตนเบียนใส่กล่องไว้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีกล่องเลี้ยงนะคะ กล่องเลี้ยงจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะนะคะ ในฝาเราจะมีฝา นะคะ มีกล่องมีมีตะข่ายให้เขาเนื่องจากเขาต้องหายใจนะคะ
อืม
ทีนี้เราเรากรุตะข่ายตรงนี้ไว้เพื่อให้แตนวางไข่
ค่ะ
แตนต่อย
ค่ะแตนต่อยหนอน
ต่อยเรา ต่อยหนอน เดี๋ยวเราจะเอาหนอนวางไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เราก็จะมีตัวบังคับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาเรียกตัวบังคับ เพื่อไม่ให้หนอนดิ้น
อืม
นะคะ เราก็จะเอาตัวนี้ค่ะ วางทับหนอน
ให้มันอยู่กับที่เลยจ้ะ
แบบนี้ ค่ะ แบบนี้
เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้ว แตนที่อยู่ในกล่องอะค่ะ
ค่ะ
แตนเบียนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะบิน บินขึ้นมา บินขึ้นมาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเขาบินขึ้นมา
ค่ะ
บินขึ้นมาต่อยหรือวางไข่
ที่ตัวหนอน
ที่ตัวหนอนนี้
อ
วางไข่หืลังจากวางไข่เนี่ยประมาณเจ็ดวัน
ม เจ็ดวัน
เจ็ดวันก็จะออกเป็นตัว
ออกเป็นตัว
เป็นตัวแตนเบียนนะคะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
อืม
ก็คือถ้าอากาศดีอากาศร้อนๆไม่ไม่ไม่ร้อนมากนะคะ
ค่ะ
แตนก็จะออกไวขึ้น พอเจ็ดวันเนี่ยเขาโตพร้อมที่จะออกจากตัวหนอนแล้วเนี่ยตัวหนอนก็จะตาย เราก็จะจับตัวหนอนเนี่ยมาใส่กล่องเล็กๆ เพื่อให้รอวันรอวันที่แตนเขาจะออกเป็นตัว ในหนึ่งตัวหนอนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณห้าสิบตัว
โอ้
ห้าสิบถึงร้อยตัว
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราเอาตัวหนอนมาใส่ในนี้ไม่เยอะมากหรอก
ค่ะ อืม
ไม่เยอะอะค่ะ
ค่ะ
จะได้ออกมาเต็มกล่อง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้เราเลี้ยงไว้สักประมาณเท่าไหร่อะคะถึงสามารถนำไปปล่อยได้ปล่อยได้เลย
กล่อง อันนี้เราสามารถปล่อยได้เลยค่ะ ค่ะ พอเขาออกจากเนี้ยเขาเริ่มที่จะต้องหากินละ เพราะว่าอาหารหมดละ
อืม
อาหารที่เราเลี้ยงจากตัวหนอนของเขาเนี่ยค่ะ คือหมดละเขาก็เริ่มออกหากิน
จ้ะ
วิธีการก็คือเราก็เอาตัวเนี้ยไปปล่อยในแปลงธรรมชาติ
อืม อืมก็คือไปเปิดฝาปล่อยได้เลย
นะคะใน เปิดฝาปล่อยได้เลยช่วงตอนเย็นๆ
แล้วเขาก็จะอยู่เองธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แล้วก็เคาะๆนิดนึง เขาก็จะบินออกไป
อืมก็คือตัวนี้แหละจะเอาไปจัดการตัวหนอนหัวดำ
นะคะ ใช
ที่มัน่ทำลายต้นมะพร้าวนะคะ
ค่ะ นะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ต้องอ่าแนะนำนะคะ ทางเกษตรกรก็สามารถที่จะนำไปเพาะเลี้ยงแล้วก็เพื่อที่จะเอาไว้ใช้กำจัดศัตรูพืช
ค่ะ ศัตรูพืช
ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต้อมมากๆค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ที่แนะนำข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ พี่ต้อมยินดีที่จะให้ทางเว็บไซต์รักบ้านเกิดนำข้อมูลดีๆแบบนี้ไปเผยแพร่ด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สามารถที่จะติดตามรับชมข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ดิฉันแล้วก็พี่ต้อมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ